คุณจอสังเกตไหมว่าแทบจะ
ได้ติดของในห้าง น้าบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับถุง แต่ฉันบอกว่ามันเอาถุงไปแลกได้ ชานมสด ชานมสด ก็คือมันใช้นมสด นมสดชงอ่ะ เออ <laughs> ยี่สิบ กลิ่นชาออกตีขึ้นหน้าเลย ปากฉันสะอาด ปากฉันสะอาด ฉันไม่กินอะไรสกปรก อย่างนี้ว่าฉันไวต่อรสชาติด้วยนะ บางอย่าง ก็จริงของเล็กซิต้านะมันทำแดกเองไม่ได้ ฉันทำแดกเองได้ น้ำปลา น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมมีขายแล้วนะจ๊ะ อย่าพูดไปเล่นไป น้ำเชื่อมใน เอ่อ แม็กวาลูมีขาย น้ำเชื่อมอะ พริก น้ำปลา น้ำปลากระบวยเรามีกระบวย ใช้กระบวยวัดเลย น้ำปลา มะนาว น้ำเชื่อม ช้อนหนึ่ง ช้อนใหญ่ๆตวงอะ คือเน้นจัดอะ พวกนี้จะเน้นรสจัดมากอะ ทีนี้ ทีนี้ว่าต้องลองชิมก่อนพูดไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่าบางทีคนทำเนี่ยนะ เขาปรุงรสจัดจริง แต่เขาทำรสสะอาด รส รสชาติของคนสะอาดมันจะแบบว่า ทำความสะอาดออกง่าย ก็เท่านั้นที่จะบอก มันจะเลอะนะ <laughs> จะทำค็อกเก้อีกหนึ่งครั้ง แต่จะทำให้ทุกคนดู <laughs> เรียนวิธีตวงมายัง ใครอยากเรียนวิธีตวงกับฉันบ้าง มึงตวง อ้าวจริงๆ <laughs> ถ้าฉันสอนจะฉลาด ฉันเป็นอย่างนี้เสมอเลย เวลาฉันบอกใครแล้วฉันจะจำแม่นเสมอเลย ไม่รู้ทำไม มันเหมือนแบบว่าเราวนแบบพูดซ้ำๆอยู่อย่างเรื่องเดิม ก็เออดิ หมายว่า ก็มีเดี๋ยวนี้มันมีที่วัดสมเด็จ อันนี้ อันนี้ใครอยากรู้บ้าง ถ้าอยากได้สินค้าเบเกอรี่ใช่ปะ ให้พิมพ์กลุ่มชื่อว่าเบเกอรี่ เดี๋ยวฉันโพสต์ให้ใน Facebook กลุ่มเบเกอรี่ จะมีไม้พายขายสามร้อยมีหลายลายเลย ที่เดอะมอลล์มีแค่หนึ่งลาย แต่ที่เนี่ยจะมีหลายลาย มีสีขาว สีน้ำเงิน สีแดง มีหมดอะ ไม่รู้ทำอาชีพอะไรดี <laughs>